มายเลขวิทยาที่แกพเดย์แอนคอมมีต้นข้าวไอวัตบอลอินสีสวรรค์ทองพีทอไอวัตบอลเทนนิโบว์ซูซูดอสซันทรีนาวเอ็ซีทีนเอโอแอมซาดีบ้านในสายสุ ไอ้ไรดอกบาดไอ้ิ้นไรแค่ไปถ่ายแอนไอ้ลิ้นไอ้ลิฟวิดไมฟาเตอร์อาคีพี่โฟในฟาร์มเมลีฟาเตอร์อีทแนมอีทมานะทีอีเตอร์ตีเย็ดโอทีอีอาวกเกอร์ไม่ชิดเซ นิทเนมอีทต้นน้ำไปชีอีทเอชเยดโอชีสลาดีแอดฮันุบาลสกูชีแฮปเบสแฮร์และชีท็อกกระถิบชี้า่กูเฮาดวมควิคเฟนมาเ้าดิคคอนคิป อีดเฮีย hmm. บ <five>, mm ้านอโน่เฮาอีดไฟฮัลเล็ I have television mm hmm. I have two i e d r o o m and one ช่าย หนึ่งหนึ่งที่สิบใช่ให้ต้นติดไม้ดีชาเพเกนและปิดออนปิดมู